ครับสายๆมานะครับ ยังมีกลุ่ม มอเตอร์ไซค์นะครับว่ากลุ่มเล็กกลุ่มน้อยนะครับ มีทุกรุ่นเลยนะครับ ขึ้น ที่ภูทับเบิกในเช้าของวันที่ 29 นะครับ วันเสาร์ ผู้ใหญ่ถม หัวหน้าคิวนะครับ รถนำเที่ยวภูทับเบิกสามแยก สนใจครับมอไซค์เข้าไปสัมภาษณ์เลย แนะนำแหล่งที่เที่ยวไปด้วยครับ เอาละตอนนี้ก็ล้อหมุนครับ ออกจากสามแยก มุ่งหน้าขึ้นเขากัน ขอให้เดินทางด้วยความสนุกแล้วก็สวัสดิภาพครับ ทุกๆคันเลย